สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับ วันนี้บ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับหลังจากที่บ่าวท๊อปผ่าหัวบอนสีชายชลไปเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สิบ นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน สิบ นะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด วันเนาะ ผลจากการผ่าที่ไม่ใช้ปูนแดงนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ยากันเชื้อรานะครับ บ่าวท๊อปคิดว่าไม่ค่อย work นะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่โอเคเลยเปอร์เซ็นต์รอดนี่น้อยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูว่าทำไมบอนสีที่บ่าวท๊อปผ่าไปนะครับมันถึงเน่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ต่อไปเพื่อนๆก็จะไม่ต้องมาทำตามนะครับตอนนี้เป็นกรณีศึกษานะครับว่าทำแบบนี้มันเน่าเพื่อนๆก็อย่าทำเนาะก็จะได้ทำวิธีอื่นนะครับตัวนี้บ่าวท๊อปทำเพื่อเป็นการศึกษานะครับว่าไม่ใช้ปูนนะครับไม่ใช้ปูนแดงไม่แช่น้ำปูนนะครับไม่แช่ สารส้มไม่แช่ ตัวด่างทับทิมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทางสวนใหญ่ๆเขาทำผมบ่าวท๊อปก็เลยคิดแหวกแนวว่าอ่ะพอดีได้หัวมาก็เลยว่าจะลองดูสิ ผ่ามาแล้ว ไม่ไม่แช่น้ำปูนเลยแล้วก็ไม่แช่ยากันเชื้อราเลยนะครับ ผึ่งให้แห้งนิดนึงนะครับแล้ว มันจะเน่าจริงเหรอหรือว่ามันจะ ติดจริงเหรอนะครับก็เลยคิดขึ้นมาว่าอ่ะลองทำดูนะครับถ้าเน่าโอเคก็จะไม่ทำอีกนะครับแต่ถ้าสมมติว่าไม่เน่าเปอร์เซ็นต์รอดสูงนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้ปูนแดงไม่ใช้ไม่จำเป็นต้องไปใช้น้ำยา อะไรต่างๆนานานะครับก็คือทำตามบ่าวท๊อปได้เลยแต่นะครับผลปรากฏว่าจากที่ผ่าไปทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะครับทั้งหมด สิบแปด ชิ้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวบ่าวท๊อปแกะให้ดูนะครับ อ่า ผ่าไปทั้งหมด สิบแปด ชิ้น งอกออกมาแทงหน่อออกมาแค่สองชิ้นครับเพื่อนๆ <laughs> แทงหน่อออกมาแค่สองชิ้นนะครับเปอร์เซ็นต์รอดนี่น้อยมากนะครับ เดี๋ยวบ่าวท๊อปจะมาวิเคราะห์แล้วก็แนะนำเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่าทำไมมันถึงเน่านะครับในความคิดของบ่าวท๊อปเนาะประสบการณ์ที่ได้จากการผ่าหัวชุดนี้นะครับเอาเพื่อนๆเข้ามาดูใกล้ๆกันครับผม อ่าเดี๋ยวแกะ ฟิล์มออกนะครับ อ่า เพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับมีอยู่สองหน่อนะครับนี่ มีอยู่สองหน่อที่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้รอดแล้วแหละครับ เป็นหน่อใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ส่วนตัวอื่นนะครับ เน่านะครับเน่าเน่าเลย จับดูนี่ยุบเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ทิ้งไป เน่าหมดเลย นะครับ เน่าหมดเลยนะครับเนี่ย ได้มาแค่สอง สองหน่อนะครับสองหน่อแต่ไม่เป็นไรนะครับได้มาสองหน่อก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะบ่าวท๊อปสรุปให้เพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะที่บ่าวท๊อปคิดว่ามันทำให้หัวบอนสิบแปดชิ้นของบ่าวท๊อปเน่าจนเหลือสองชิ้นนะครับหนึ่งคือ หัวที่บ่าวท๊อปเอามาใช้นะครับซึ่งเป็นหัว ค่อนข้างจะเก่ามากนะครับค่อนข้างจะเก่ามากเป็นติ่งเล็กๆจากหัวใหญ่ที่ที่จากหัวใหม่ที่มีเขี้ยวนะครับเบา หัวที่บ่าวท๊อปเอามาใช้นะครับมันมัน แทบจะไม่มีเขี้ยวเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นเขี้ยวเลยนะครับดังตัวอย่างนะครับที่เอามาผ่าเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าบ่าวท๊อปไปถามผู้รู้มาเขาบอกว่าหัวมันค่อนข้างจะเก่าไปนะครับ แล้วก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่มีตาไม่ไม่มีเขี้ยวนะครับก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ที่จะงอกน้อยนิดนึงนะครับสองนะครับก็คือไม่ได้แช่น้ำปูนนะครับอ่าครั้งต่อไปบ่าวท๊อปทำก็จะแช่น้ำปูนแล้วนะครับตัวนี้ไม่เอาแล้วก็จะแช่น้ำปูนเพื่อที่จะลองดูว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์มันจะรอดสูงขึ้นหรือเปล่าสามนะครับวัสดุปลูกแฉะเกินไปนะครับวัสดุปลูกแฉะเกินไปนะครับอ่าบ่าวท๊อปไปสอบถามผู้รู้แล้วก็อาจารย์หลายๆท่านในวงการเขาก็บอกว่า เอาให้มันแห้งเลยนะครับเอามันให้มัน มีความชื้นนิดหน่อยนะครับเมื่อเราอบเข้าไปนะครับความชื้นมันก็จะวนกันอยู่ตรงนี้นะครับมันไม่คายไปไหนแล้วก็มันไม่ออกไปไหนนะครับความชื้นที่บอนสีเราได้รับมันก็จะโอเคมันก็จะเพียงพอต่อการงอกของมันนะครับไม่ต้องถึงกับแฉะแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่ดีนะครับแต่วัสดุปลูกนะครับเขาก็บอกว่าใช้ทรายก็โอเคนะครับใช้ทรายก็ดีนะครับทรายนี้ต้องล้างบ่าวท๊อปก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับมีดอะไรบ่าวท๊อปก็ล้างหมดนะครับ แล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์หมดนะครับ ทรายก็ล้างแบบสะอาดเลยนะครับจนน้ำใสหมดนะครับอ่าแต่เขาบอกว่าน่าจะบ่าวท๊อปคิดว่าน่าจะหัว มันไม่มี มันไม่มีเขี้ยวแล้วก็มันไม่มีตาที่จะทำให้ อ่าน้องงอกขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้บอนสีของบ่าวท๊อปมันเน่านะครับซึ่งการผ่าของบ่าวท๊อปก็จะเห็นได้ว่าในคลิปก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะชิ้นใหญ่นะครับ เนี่ยผ่าค่อนข้างจะชิ้นใหญ่เลยนะครับเนี่ย นะฮะ แต่ว่าก็ ยังไม่รอดอยู่นะครับแต่บ่าวท๊อปคิดว่าน่าจะเพราะแฉะด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ทาปูนไว้ด้วยนะครับก็เป็นบทเรียนนะครับเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าอ่า ไม่ต้องไปทดลองด้วยตนเองนะครับไม่ต้องไปทดลองผิดลองถูกด้วยตนเองนะครับวันนี้บ่าวท๊อป ทดลองแล้วนะครับเลยมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูว่าไม่แช่น้ำปูนอย่าทำนะครับอ่าแล้วก็ ทรายวัสดุชำอย่าให้เปียกเกินไปนะครับเอาแค่มีความชื้นนิดหน่อยเพราะว่าเราอบไว้นะครับความชื้นมันก็วนอยู่ใน ในโถเราในในวัสดุ ในอุปกรณ์ปลูกของเรานะครับความชื้นแค่นั้นบอนสีทำทำให้บอนสีเกิดขึ้นได้แต่ตัวนี้นะครับมันมีเขี้ยวนิดหน่อยนะครับทำให้ไอตัวที่มีเขี้ยวนี่แทงยอดขึ้นมาเลยนะครับส่วนตัวที่ไม่มีเขี้ยว โอกาสเปอร์เซ็นต์ติดค่อนข้างจะน้อยนะครับเพื่อนๆแต่แต่เพื่อนๆคนไหนที่ทำแล้วอ่ามันติดนะครับหรือว่ามันมันงอกก็ตัวนี้ก็ดีใจด้วยแล้วก็หรือว่าเพื่อนๆจะมาแชร์ประสบการณ์ให้บ่าวท๊อป ทำตามก็โอเคนะครับอ่าตัวนี้นะครับสองเขี้ยวนี้นะครับบ่าวท๊อปก็จะเอาไปลงปลูกในขวดนะครับเนี่ย ปลูกในขวดแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็จะตัดขวดทำกรณีแบบนี้นะครับทำอบแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่วัสดุปลูกเข้าไปแล้วก็นำชิ้นบอนสีมาวางไว้แล้วก็ พันด้วยเทปเหมือนเดิมนะครับอ่าเหมือนตัวนี้นะครับบ่าวท๊อปมีตัวอย่างนะครับ เนี่ย ปุ๊บ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าก็จะมีใบขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ชายชลนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใบแดงตั้งแต่เล็กเลยนะครับเนี่ยนี่ เนี่ยจะเห็นว่ารากเขานะครับเพื่อนๆเนี่ยราก เดินแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เจาะรูนะครับเพื่อนๆเจาะรูแล้วก็เอาชิ้นบอนวางนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เรามาเตรียมวัสดุปลูกนะครับผม วัสดุปลูกก็รองด้วยมะพร้าวสับนะครับแล้วก็ เห <coughs> มือนเราปลูกทั่วไปนะครับ เติมด้วยตัวนี้เป็น ขุยมะพร้าวที่เราล้างแช่น้ำไว้แล้วนะครับแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากับใบก้ามปูนะครับ บ่าวท๊อปตัวนี้ค่อนข้างจะใช้ใบก้ามปูที่ละเอียดเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็ เป็นวัสดุชำที่เรา พรมน้ำชุ่มมาแล้วนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับไม่ต้องรดน้ำอีกนะครับ ก็ใส่ไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องยัดแน่นมากนะครับ โอเค อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับก็วางหัวบอนสีเรานะครับ วางชิ้นบอนสีของเราลงไปได้เลยนะครับเนี่ย ชิ้นบอนสีนะครับโตไปก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็วางลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ เนี่ย อ่ะวางเข้าไปได้เลยนะครับ วางแบบนี้ครับผม ไม่ต้องอ่าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ยังยังไม่ต้องอ่าให้ความชื้นเขาเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าน้ำที่แช่มะพร้าวตัวนี้นะครับมันมาเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะอบกันข้างในนะครับก็ให้ความชื้นกับบอนสีได้นะครับตัวนี้ไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำเพิ่มนะครับอ่ะจากนั้นนะครับก็ อ่ะค่อนข้างจะเปื้อนหน่อยเนาะ ติดฟิล์มเหมือนเดิมครับ ฟุบหรือเพื่อนๆมี <coughs> เป็น ถ้วยอบหรือว่าเป็นเป็น ตลับหรือว่าอับอะไรก็ใส่ก็ได้นะครับแต่บ่าวท๊อปเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ สะดวกง่ายๆนะครับ พอดีมีวัสดุ ที่ เหลือใช้แล้วก็เอาเอามาใช้ได้นะครับ โอเคแค่นี้นะครับอากาศ อากาศก็ไม่เข้าแล้วนะครับเนี่ย อากาศก็ไม่เข้าชิ้นบอนเราก็จะ ได้รับความชื้นอบกันอยู่ภายในอย่างนี้นะครับก็เอาไปลองหล่อน้ำไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่า วัสดุที่เรามันโป่งนะครับเพื่อนๆมันก็จะไม่แฉะนะครับแต่ว่ามันก็จะถ้ามีน้ำด้านล่างมันก็จะดูดซึมความชื้นด้านล่างขึ้นไปแต่ไม่ทำให้ดินเราแฉะเกินไปนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับนี่ อ่าโอเคตัวนี้เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว ทำอีกต้นหนึ่งให้ดูนะครับ ผ่ามาทั้งหมดสิบแปดชิ้น รอดสองชิ้น <laughs> อย่าหาทำนะครับเพื่อนๆบอกเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า ทำตามเขานั่นแหละครับเพิ่มแช่น้ำปูนใสน้ำปูนแดงนะครับแล้วก็ หรือว่าสารส้มหรือว่าด่างทับทิมอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับแช่เขาไว้หน่อยนะครับเพื่อลดเปอร์เซ็นต์การ การการเน่านะครับเพื่อลดเปอร์เซ็นต์การเน่านะครับตอนนี้บ่าวท๊อปทำให้ดูแล้วนะครับว่า ไม่แช่ได้ไหมได้ครับแต่เปอร์เซ็นต์เน่าสูงนะครับ <laughs> อ่ะวางแบบนี้นะครับเพื่อนๆวางเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ติดฟิล์มเข้าไป ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ ก็ ปกติบ่าวท๊อปก็ทำอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะปลูกอะไรบ่าวท๊อปไม่ค่อยใส่ถุงมือนะครับไม่ไม่ค่อยได้ใส่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยเนาะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆเนาะเอาตามสะดวกนะครับ บ่าวท๊อปสะดวกแบบนี้นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ย เราก็จะได้ บอนสี สองชิ้นจากสิบแปดชิ้นนะครับเปอร์เซ็นต์รอดค่อนข้าง น้อยมากนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็น กรณีศึกษาบ่าวท๊อปไม่ซีเรียสเพราะว่าต้นที่ได้มาก็ไม่ได้ซื้อมานะครับได้มาฟรีจากพี่ที่ เคารพนับถือกันมานะครับแกแบ่งให้นะครับแบ่งหัวให้ให้เอามาลองผ่าดูนะครับก็ได้อยู่สองชิ้นนะครับสองชิ้นอ่าต่อไปเขาโตขึ้นเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ครับเนี่ยแทงยอดขึ้นมานะครับมีรากแบบนี้นะครับ นี่ใบสวยๆใบป้ายแดงๆนะครับโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าตัวนี้ทำตามได้เลยนะครับบ่าวท๊อปทำแล้วไม่เน่านะครับ เนี่ย พอเขาพอเขาเริ่มใบหนึ่งมาแป๊บเดียวใบสองเขาก็มาแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมสายนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับใบป้ายสวยทุกใบเลยนะครับ นี่ครับใบป้ายสวยทุกใบเลยนะครับ นี่ระบบรากเขาก็เดินลงมาถึงพื้นแล้วนะครับนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ระบบรากนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งแต่ใส่วัสดุชำเข้าไปก็ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับแค่หล่อน้ำด้านล่างนะครับเขาก็ลากรากฝอยเขาก็เดินลงมานะครับเดินลงมากินเพื่อจะลงมาหาน้ำด้านล่างที่เราหล่อไว้นะครับตรงก้นกระถางนะครับเนี่ย ตอนนี้บ่าวท๊อปก็จะเดี๋ยวย้ายลงกระถางเดี๋ยวมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับว่าเออทำยังไงเนาะอ่ะโอเควันนี้คลิปก็ค่อนข้างจะยาวแล้วนะครับบ่าวท๊อปก็มี สาระดีๆหรือดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือ ประสบการณ์ที่ทำมานะครับ มันเน่าเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแบบนี้อย่าหาทำนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวท๊อปเกษตร DIY ด้วยนะครับ วันนี้บ่าวท๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ